คนวันอาทิตย์กงล้อแห่งโชคชะตา ดวงชะตาถูกเลื่อนไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอ้าแขนรับคุณ พลังงานของความก้าวหน้า ไม่ว่าในอดีตนั้นคุณจะเป็นอย่างไร ในเดือนกรกฎานี้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเดินทางการโยกย้ายงานใหม่คนใหม่และสิ่งใหม่ๆกำลังจะวิ่งเข้าหาคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งสำรับค่ะ คุณได้ไพ่ The Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระสังฆราชนะคะ ในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลปกปักคุ้มครองความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่จักรพรรดินี The Empress ความอุดมสมบูรณ์หยิบจับอะไร มีความสมหวังและมีความสุขและเป็นที่รักของทุกคน ไม่ว่าในอดีตนั้นคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้สถานการณ์ที่คุณนั้นอาจจะมีการอดทนรอบางสิ่งบางอย่าง ความเศร้าความเสียใจ คุณจะสามารถเดินออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นได้บางสิ่งบางอย่าง คุณจะสามารถทิ้งเรื่องราวเหล่านั้นได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะมอบความเข้มแข็งและสุขสงบภายในเดือนนี้ให้คุณ คุณจะได้รับข่าวดี การเงินรายได้ ความพึงพอใจในเดือนนี้เป็นอย่างมากเลย สิ่งไหนที่คุณรอคอยมีเกณฑ์สมหวังและฝันเป็นจริงนะคะ พลังงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้น พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเยียวยา คืนความสุขความสมหวัง พลังกายพลังใจเข้มแข็งในตัวตนของคุณนะคะ และนี่ก็คือพลังงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบายค่ะ